เรากินแค่นี้ก่อนไหม
ไม่ไหว
นอกนั้นมึงก็เอาไปพับใส่แต่เก็บไว้ในตู้เย็น
ก็ปกติที่พี่ทำก็ฟิลเล่แล้วก็แล้วก็เอาใส่ เอาใส่เอาใส่ ไอ้
เฮ้ยโทรเรียกน้องขวัญดีกว่า
พวก Tupperware ฮะ
โทรเรียกน้องขวัญ ครึ่งนึงเหรอ เรากินครึ่งไหมให้น้องขวัญครึ่ง
เฮ้ย
ครึ่งหนึ่งหมดไหมเนี่ย
ไม่ต้องหรอกแกกินกันให้นี่ก่อนนะเก็บเก็บไว้เก็บไว้ทำอะไรก็
อืม
เดี๋ยวค่อยว่ากันเหลือมาเยอะก็ค่อยว่ากันแต่ตรงเนี้ยก็กิน
อะไรนะก็คุย
เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ๋อเดี๋ยวก็คุย
เพราะไอเนี่ยมันเก็บได้นานพี่เคยเก็บแล้วมันเก็บได้นานอยู่
แล่แล่เป็นเหมือนอันนี้ก็ได้นะ
แล่เป็นชิ้นไปเลยแล่แล่เป็น
เอ้ยเป็นท่อนท่อนเนี่ยท่อนเนี่ยแล้วก็ออกหนังเดี๋ยวจะทำสเต็กให้ดู
ครับ ดูแล้วกันว่าว่าว่าเวลาทำทำยังไงดูแล้วกันนะ
หนัง หนังไม่ต้องเอาออกนะภาพยนตร์อะ
หนังหนังหนังจะสไลด์เอาไว้ไหมเหรอหนังไม่ต้องทิ้งอ่ะสไลด์แล้วก็ไม่ต้องกิน
ถ้าเวลาแล่อะ ไม่ใช่ถ้าทำสเต็กอะ
มันจะเหม็นนะดิพวกนี้มันจะเหม็นคาวนะ
ฮะ
ถ้าทำมันต้องมันต้องมันต้องทอดอย่างเดียว มันจะเหม็นคาวมันมันสดอ่ะ เหม็นคาว โอ้โหเฉพาะขอดเกล็ดกูก็แย่ละ โอ้โห โอ้ยยกไปยกมาก็ลำบากว่ะ ฮะ
อาซีอายีเจ็กนัง
โอ้ หัวคงไม่เป็นไรมั้งนะหัวเนี่ย เจ้าหัวสต็อปเลย ว้าย
โถเอ้ยก็พ่นแลกก็แค่นั้นนะ
มันต้องแต่มันต้องเอาน้ำยาลงไหมเหรอเน่าอ่ะเนื้อ ใช่ป่ะ
เออไม่ถามพี่แจ๊คอะฟอร์มาลีน
เออลองถามดิ เหนื่อยแท้ อุ้ย โอ้ย